สิ่งที่ตามมาก็จะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามและคราวนี้มันจะกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ เกมต้องไม่ยืดเยื้อต้องจบไว นะครับทำให้นาโต้ไม่กล้ารับ ยูเครน เข้าเป็นชาติพันธมิตรนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนว่าตึงเครียด ไม่ปกติและมีโอกาสจะเกิดความรุนแรงขึ้นสูงนะฮะโดยมีเป้าหมายต้องการขยายสงครามโดยมีเป้าหมายหลักของฝั่งสหภาพยุโรปเพื่อขายอาวุธในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้สถานการณ์เป็นไปด้วยความตึงเครียด ทั้งเอเชียทั้งยุโรปสงครามกำลังคลืบคลานเข้ามา รัสเซียก็บอม ยูเครนนะครับก่อน summit นาโต้ชี้ยูเครนทำลายความมั่นคงของยุโรป สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานรัสเซียทำการโจมตีทางอากาศในช่วงเช้าตรู่นะครับหรือไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ summit นาโต้จะเริ่ม ต้นขึ้นนะครับนอกจากนี้เครมลินยังออกมาเตือนว่าการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิก พันธมิตรด้านความมั่นคงกลุ่มนี้ทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการสร้างความมั่นคงของยุโรปและเผชิญกับการตอบโต้ที่ชัดเจนและเด็ดขาดจากทางฝั่งของมอสโก ในขณะที่เซเลนสกี้ก็แห้วนะฮะนาโต้ ทำท่า ขึงขังไม่ระบุกรอบเวลารับยูเครนเข้าเป็นสมาชิก บรรดาผู้นำนาโต้ดับความหวังของประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเกี่ยวกับกรอบเวลาที่ชัดเจนของเขาเข้าร่วมเป็นสมาชิกพันธมิตรทหารแห่งนี้โดยบอกว่าพวกเขาจะ เชิญยูเครนเข้าเป็นรัฐสมาชิกก็ต่อเมื่อตรงตามข้อเท็จจริงต่างๆแล้วเท่านั้นลอยแพยูเครนเอาไว้ง่าย ในขณะที่แหลกกันไปข้างหนึ่ง รัสเซียก็ขู่จะใช้อาวุธแบบเดียวกัน หากสหรัฐอเมริกาจัดหา cluster bomb ให้กับยูเครน รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียได้มีการเตือนมอสโกจะ ถูกบีบให้ใช้อาวุธชนิดเดียวกันนะครับหากว่าสหรัฐอเมริกาจัดหาระเบิดลูกปราย หรือระเบิดพวงหรือ cluster bomb ให้แก่ยูเครนตามรายงานของสื่อมวลชนแดนหมีขาวหลายสำนักที่มีการเผยแพร่ ในขณะที่อดีตกัปตันเรือดำน้ำคาสโดนามีชื่อในบัญชีดำของยูเครนถูกยิงดับขณะจ็อกกิ้งในสวนสาธารณะของรัสเซียเชื่อโดนเก็บผิดตัว สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสตาฟนิลาฟนะครับอดีตผู้บัญชาการเรือดำน้ำรัสเซียถูกยิงเสียชีวิต ระหว่างกำลังวิ่งจ็อกกิ้งในสวนสาธารณะเมืองคาฟสโตดานะครับของรัสเซีย สื่ออังกฤษเชื่อเป็นการยิงผิดตัวโดยเป้าหมายที่แท้จริงคือผู้บัญชาการเรือที่สั่งโจมตี พลเรือของยูเครนเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คนนะครับเมื่อ สิบสี่ กรกฎาคมปีที่แล้ว แต่ราจิสกี้นะครับมอบอำนาจ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะครับสื่ออเมริกันแปลกใจหน่วยข่าวกรองของลับของยูเครน รู้รายละเอียดดีมากในการสังหารพบมือปืนเซอร์เกย์เดนิเซนโกนะครับวัย หกสิบสี่ ปีถูก เอฟ เอส บี จับตัวได้หลังจากนั้น ในขณะที่อาชญากรรมชัดๆฮะเกาหลีเหนือจวกสหรัฐอเมริกาจัด cluster bomb ให้กับยูเครนชี้กำลังนำหายนะมาเยือนโลก เกาหลีเหนือนะครับประณามการตัดสินใจของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาที่มอบ cluster bomb ให้กับยูเครน ว่าเป็นการกระทำผิดทางอาญาและเรียกร้องให้ถอนแผนดังกล่าวในทันทีโดยชี้ว่ามันเป็นการกระทำที่เกิดหายนะครั้งใหม่ มาเยือนกับโลกใบนี้ในขณะที่จีนส่งจรวดนะฮะ ใช้เชื้อเพลิงนะฮะ มีเทนเหลว ขึ้นสู่วงโคจรสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก บริษัท Land Space นะครับของจีนประสบความสำเร็จในการส่งจรวดที่ใช้เชื้อเพลิงมีเทนออกซิเจนเหลวขึ้นสู่ชั้นอวกาศเป็นครั้งแรกของโลกสะท้อนให้เห็นถึงเทคโนโลยี ด้านอวกาศของจีนที่รุดหน้าอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการขนส่งอวกาศในยุคอนาคต สื่อทางการจีนรายงานว่าจรวดพุ่งทะยานออกจากศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิวฉวนนะครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนเมื่อเวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น และจะเดินทางสู่ห้วงอวกาศตามกำหนดเป้าหมายที่ ทุกวางไว้ทุกประการนะครับซึ่งจรวดยังทำให้บริษัทจีนก้าวแซงคู่แข่งรายใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาอย่าง SpaceX นะครับของอีลอน มัสก์และ Blue Origin นะครับของมหาเศรษฐีเจฟ เบโซในสนามแข่งขันพัฒนายานขนส่งอวกาศใช้เชื้อเพลิงมีเทน ซึ่งเชื่อกันว่าก่อมลพิษน้อยกว่ามีความปลอดภัยสูงกว่าและเหมาะกับการส่งจรวดที่นำกลับมาได้และก็สามารถใช้ซ้ำได้ นะครับในขณะจีนทำการซ้อมรบครั้งใหญ่ทัพเรือทัพอากาศ ใกล้เกาะไต้หวันยกระดับกดดันไทเป กองทัพอากาศ และกองทัพเรือของจีนจัดการซ้อมรบครั้งใหญ่อีกรอบ เกี่ยวข้องกับการบินขับไล่นะเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินรบบริเวณทางใต้ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันจากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมของเกาะในขณะที่ปักกิ่งยังคงเดินหน้ายกระดับกดดันทางทหารใส่ไทเปในขณะไทเปก็ทำการซ้อมรบเช่นกัน ในขณะที่จีนฟาดกลับนาโต้นะครับวิพากษ์วิจารณ์บิดเบือน ดิสเครดิตจีนนะครับลั่นไม่เห็นด้วยที่กลุ่มพันธมิตรจะสยายปีกสู่เอเชียแปซิฟิก จีนออกมาฟาดกับเสียงวิจารณ์นะฮะกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ที่ระบุว่าปักกิ่งกำลังท้าทายผลประโยชน์และความมั่นคงของกลุ่มพันธมิตร พร้อมประกาศคัดค้านความพยายามของนาโต้ที่จะสยายอิทธิพลเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นะครับจีนใช้เครื่องมือทางการเมืองเศรษฐกิจและการทหารที่กว้างขวางเพื่อขยายขอบเขตอิทธิพลในโลกและสำแดงอำนาจ แต่ขณะเดียวกันก็ยังคงท่าทีคลุมเครือเกี่ยวกับ ยุทธศาสตร์เจตนาการเสริมกำลังทหาร การแถลงการของกลุ่มผู้นำรัฐนาโต้ปฏิบัติการไซเบอร์ไฮบริดที่มีเจตนามุ่งร้ายต่อจีนตลอดจนการใช้ถ้อยคำยั่วยุเผชิญหน้า นะฮะเสนอข้อมูลบิดเบือนหรือมีการบ่อนทำลายความมั่นคงของกลุ่มพันธมิตรนาโต้ล่าสุด คณะทูตจีนประจำยุโรปได้ออกมาแถลงการตอบในส่วนที่นาโต้พาดพิงถึงโดยระบุว่าเนื้อหาของการแถลงการร่วมของนาโต้ ไม่ได้อิงอยู่บนข้อเท็จจริงบิดเบือนจุดยืนนโยบายของจีน และเป็นการจงใจดิสเครดิตจีน เราขอคัดค้านและปฏิเสธ ข้อครหาเหล่านี้นะครับเหตุการณ์ขย่มขวัญเกิดขึ้นฮะเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยไกล ลงทะเลนะครับก่อนผู้นำญี่ปุ่นเกาหลีใต้นัดถกปัญหาความมั่นคงในลิทัวเนีย เกาหลีเหนือทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยไกลไปตกทะเลนอกชายฝั่งตะวันออกขณะที่ผู้นำญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เตรียมจัดประชุม นะฮะ ข้างเคียงซัมมิต นาโต้ลิทัวเนียเพื่อหารือแนวทางรับมือภัยคุกคามต่างๆซึ่งรวมถึงนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ ยามชายฝั่งของญี่ปุ่นนะฮะชี้ขีปนาวุธทิ้งตัวของเกาหลีเหนือร่วงลงสู่ทะเล โดยคาดว่าจะตกลงนอกเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่นและห่างจากคาบสมุทรเกาหลีไปทางตะวันออกประมาณห้าร้อยห้าสิบกิโลเมตร สถานีโทรทัศน์ ทีวีเอเชียไฮนะครับ ออกข้อมูลเจ้าที่ด้านความมั่นคงญี่ปุ่นระบุว่าขีปนาวุธที่เดินทางนานประมาณเจ็ดสิบสี่นาที ที่ระดับความสูง หกพัน กิโลเมตรและมีพิสัยเดินทางราวประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรซึ่งถือว่าเป็นระยะ เที่ยวบินที่ยาวนานที่สุดสำหรับขีปนาวุธของเกาหลีเหนือก็ว่าได้ ด้านคณะเสนาธิการทหารร่วมของเกาหลีใต้แถลงต่อมาว่าขีปนาวุธพิสัยไกลของเกาหลีเหนือถูกยิงในวิถีโค้ง และพุ่งทะยานออกจากฐานยิงในระยะถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรก่อนที่จะตกสู่ทะเล นะครับในขณะที่ชาวเน็ต สวดใจร้ายนะครับอินเดียปลดพนักงานฝ่ายบริการลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หันไปใช้ เอ ไอ ทำงานแทน ผู้บริหารบริษัทอินเดียรายหนึ่งถูกโลกโซเชียลมีเดียสวดยับหลังประกาศปลดพนักงานฝ่ายบริการลูกค้าออกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาทำงานแทนสุมิตซานะครับผู้ก่อตั้งบริษัทอีคอมเมิร์ซแห่งหนึ่งนะครับทวิตข้อความยกย่องแชทบอท เอ ไอ ว่าสามารถตอบคำถามให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และตรงประเด็นอย่างไรก็ตามทวิตของเขากลับ จุดประเด็นดราม่าขึ้นทันทีท่ามกลางกระแสถกเถียงและความหวาดกลัว เอ ไอ กำลังเข้ามาแย่งงานมนุษย์ โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมบริการในทวิตก็มีคนชมกว่าหนึ่งล้านวิวซาได้อธิบายเหตุผลว่าบริษัทของเขา ถึงเลือก ใช้บอททำงานแทนคนและแม้การเลิกออฟพนักงานจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่ก็จำเป็นต้องทำเชิงปรากฏการณ์หากนำมาวิเคราะห์ นะครับคงเห็นว่าตอนนี้เอเชียกำลังระทึก นะฮะการซ้อมรบของเกาหลีเหนือ นะฮะที่ยิงขีปนาวุธ พิสัยไกล ข้ามทวีปถึงพันกิโลเมตรเจ็ดสิบสี่นาทีชั่วโมงกว่าๆกว่าระเบิดจะไปถึงนะฮะก็ถูกซ้อมและยิง องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็เข้าร่วมทำการประชุมกัน นะครับในขณะที่ยูเครนก็ถูกโดดเดี่ยวฮะ นาโต้ไม่ยอมเอาเข้าร่วมในขณะรัสเซียก็ทำการบอม ยูเครนตายเกลื่อนกันเลยทีเดียว นะครับหลังจากที่มีการประชุมนอกจากนี้ในการประชุมครั้งนี้ก็มีการโจมตีไปยังประเทศจีนด้วย นะครับมุ่งมั่นที่จะย้ายเกมจากยุโรปข้ามมายังเอเชียเพื่อหวังให้เกิดสงครามโดยใช้ญี่ปุ่น อินโดนีเซียนะครับและไต้หวันเป็นเครื่องมือสำคัญในการโจมตี นะครับตอนนี้เกมกำลังเร่งปฏิกิริยานะครับให้รุนแรงมากขึ้นนะครับหนักขึ้นกว่าเดิมและสิ่งที่น่าสนใจผวากันทั่วโลกด้วย แห่ถอนทองคำสำรองกลับประเทศวิตกโดนอายัดซ้ำรอยรัสเซีย นะครับมีชาติต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆพากันถอนทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งเป็นทองคำทั้งหมดกลับประเทศเพื่อป้องกันมันจากความเป็นไปได้จะถูกอายัดภายใต้มาตรการคว่ำบาตรแบบเดียวกับตะวันตกกำหนดเล่นงานรัสเซียจากรายงานความเห็นของธนาคารกองทุนความมั่นคงแห่งชาติโดย Invesco นะครับบริษัทบริการการลงทุนสัญชาติอเมริกันที่มีการเผยแพร่ สำนักข่าวรอยเตอร์อ้างว่า การขาดทุนกว้างขวางของบรรดากองทุนความมั่นคงแห่งชาตินะครับผลจากความโอลหม่านของตลาดการเงินเมื่อปีที่แล้วส่งผลให้พวกเขาทบทวนพื้นฐานยุทธศาสตร์ต่างๆท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อระดับสูงและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆในบรรดากองทุนความมั่นคง แห่งชาติ แปดสิบห้า แห่ง และธนาคารกลาง ห้าสิบเจ็ด แห่งที่มีส่วนร่วมในการศึกษานะครับของ Invesco พบว่า มีกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าอัตราเงินเฟ้อในศตวรรษทศวรรษที่กำลังจะมาถึงจะสูงกว่าทศวรรษที่ผ่านมา ทองคำและพันธบัตร ตลาดเกิดใหม่จะถูกมองว่าเป็นการเดิมพันที่ดีในแวดล้อมดังกล่าวแต่การเคลื่อนไหวของตะวันตกเมื่อปีที่แล้วที่อายัดทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียเกือบครึ่งจากทั้งหมด สี่แสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาตอบโต้กรณีการรุกรานยูเครนดูเหมือนจะอีกปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งปรากฏว่ามีคนถอนกันเป็นแถวเลย ตอนนี้นะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจทุกอย่างเกี่ยวข้องกันหมดนะครับการซ้อมรบที่เกิดขึ้นของจีนที่กดดัน ไทเปหรือไต้หวันไต้หวันก็ทำการซ้อมรบ นะครับตอนนี้ไทยกับสหรัฐอเมริกาก็ทำการซ้อมรบ ร่วมกัน นะครับในส่วนของเยอรมนีออสเตรเลียก็จะข้ามมาซ้อมรบ ในฝั่งของเอเชีย นะฮะทางเกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธพิสัยไกล รัสเซีย ก็ถล่ม ยูเครน นะครับในช่วงระหว่างมีการประชุมขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ มีความพยายามจะเปิดสงครามในวงกว้างให้มากขึ้นการเปิดสงครามให้วงกว้างให้มากขึ้นเกี่ยวข้องกับเอเชีย นะฮะฝั่งสหภาพยุโรปหรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้พยายามจะย้ายเกมเพราะว่ารู้ไปอย่างดีว่ายุ่งกับ รัสเซียมากจนเกินไป สิ่งที่ตามมาก็จะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามและคราวนี้มันจะกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ เกมต้องไม่ยืดเยื้อต้องจบไว นะครับทำให้นาโต้ไม่กล้ารับ ยูเครนเข้าเป็นชาติพันธมิตรนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนว่าตึงเครียดไม่ปกติและมีโอกาสจะเกิดความรุนแรงขึ้นสูงนะฮะโดยมีเป้าหมายต้องการขยายสงครามโดยมีเป้าหมายหลักของฝั่งสหภาพยุโรปเพื่อขายอาวุธในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่เอบอกต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน